สามเครื่องครับสามเครื่อง ใช้ปั๊มธรรมดาครับ อีกเครื่องหนึ่งอยู่พูน อีกเครื่องหนึ่ง น้ำก็ นั่นแหละครับพอสูบตะเวน มาบ่ทันครับ เดี๋ยว สิรุ่นเบิ่งมืออื่นเช้าครับอันนี้น้องที่สองครับ อันนี้น้องที่สอง นี่ครับอีกข้อหนึ่งอยู่คุณ ก็ เดินเบาๆไปเรื่อยๆครับ สูบปลาน้องสองครับมื้อนี้ครับก็มาบ่ให้ได้บรรยากาศตอนแลงบ่ได้เห็นครับเพราะมามืดครับไปเฮ็ดงานมาครับน้ำก็สิอยู่วังพุ่นแหละครับ มองวังแสงไฟพุ่นแหละครับน้ำ อันนี้นั่นแหละท่อที่สามครับ ใส่ปั๊มเหมือนกันครับ กับทีมงานเพิ่น ทีมงานเพิ่นมาเฮ็ดผ่าตะเวนครับ ก็กล่องไฟ กี้เข้าหกก็แล้วครับ ดังไฟจริงครับ ก็อากาศก็ไคแน่อยู่ครับบ่บ่หนาวปานใดบ่เย็นปานใด ก็รอลุ้นกันมื้ออื่นครับเพราะว่าตอนนี้มืดแล้วครับเดี๋ยวรอลุ้นตอนเช้าครับ
ของกุ้งก็อยู่
โอ้ เศร้าแล้วพี่น้องเศร้าแล้วแจ้งแล้วแจ้งแล้ว กำลังกีเข่าครับ
จ้ามานะจ้ามานะ
น้ำกระบกแล้วคุณ น้ำกระบกแล้วครับน้ำกระบกแล้ว เจ้าบุละ พักเครื่องไว้เมื่อคืนนี่ครับ เพิ่งจะมาติดเครื่องไหม ก็สิประมาณอีก แปดโมงพุ่นละครับ น้ำก็อยู่ริมไอ้พุ่นละริมดำพุ่นละคืนนี่ ตรงนา อากาศ ยามมื้อเช้าครับ อากาศยามมื้อเช้า เพิ่นกำลังกีเข่าเลย สามเครื่องครับ
ยังมูยามบ่ออกบ่ซั่นมันฮู้นั่นพุ่น
บุดบุดอยู่น่ะโอ้ สากะสาน้ำออกบ่เด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ ที่แห้งเป็นบ่ละบัด หูใหญ่บ่ โอ้น้ำออกบ่ครับ งานนี่ กำลังไอ้ ไล่เก็บอยู่ครับ แต่รู้ว่ารู้สึกว่า ปลาขาวขึ้นหน่อยเถอะ กำลังเอาอยู่กำลัง จึ๊ก
เลี้ยงงูย่างดีว่าน้ำบ่ออกบ่จะเกี่ยว
เออ มาแล้ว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  <laughs> กำลังไล่เก็บกำลังไล่เก็บแล้วครับ เอาครับ สุดท้ายนี่ น้ำขอนแล้วน้ำขอนแล้ว น้ำขอนแล้วครับ เนาะ หาปลาไหลกับว่ามีครับ เนาะ ปลาบ่หลายครับน้องนี่ครับไอ เป็นว่าราคามาหาร้อยแล้วครับเนี่ย น้องนี่หาร้อยครับ ลุบ สุดท้ายแล้วลุบครับเอา ฝากไว้สำนี้แหละครับเดี๋ยวพ้อกัน คลิปหน้าเด้อครับเด้อเนาะขอบคุณที่ ติดตามรับชมครับ เอา สวัสดีครับ
เออ เออสั้นได้ไหม โอ้ หันมานี่ เออ โอ้พอจะบ่ <laughs> ว่ามันเป็นพอ
พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ อืม ปะคอ ขวบมึงนี่ซะละได้สูบอีกน้องนึงเนี่ย
โอ้ยเบาดู
นี่ครับ ปลาขาวปลาคอปลาดุก ปลาตะเพียน ปลากระแยงปลากด
ปะนาง
เอ้ยพูดมาตัวนั้นแหละ ร้อยหนึง
เอานางร้อยหนึ่ง
จักบาทเป็นสามร้อย
เอาน้ำใส่เห็นอย่าง
ปลาครับปลาปลาครับปลา ได้เรืออยู่กับปลาคอเนี่ย
ปลาบ่ เดี๋ยวบ่มันบ่ได้ไปขายใจเนาะ
อืม
เอาไปส่งยายเพ็ญให้แม่ดูหั่น
ตังกูยายพอรู้ปะ
โลพอดีเลยน่ะ
เออรู้
อืม
พอดี
สองตัวโล
มันจะไปไผ
เอาแล้วบ่ปลาตัวนี้มันออก
เอาแล้ว